สวัสดีค่ะ Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้อง ไข่ตั๊กแตนแม่ยุออกแล้ว มื้อเช้านี้เบิ่งบ่ทันออก มาเปิดเมื่อกี้นี่แตกเต็มกล่องหนึ่ง 10 มื้อเพิ่นออกเด้อพี่น้อง ฮะ เอาเข้าเต็มหนึ่ง เอาเข้ากรง เอาเข้ากรง เดี๋ยวค่อยจัดเอาใส่ซะเกิน เพราะว่าเพิ่นออกเต็มทีบหนึ่ง เต็มหนึ่งนี่ ในกล่องนี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ยุเอาเข้าทางพุ้น เอาเข้าอีกทางหนึ่ง เต็มกล่อง เต็มที่ เต็มพื้น โอ๊ย ตาย 10 มื้อเขาสิเริ่มออก เดี๋ยวแม่ยุสิพาพี่น้องมาเบิ่งบาด 10 วันเป๊ะเลยค่ะ ตอนเช้าบ่ทันออก มาเบิ่งบาดนี้พี่น้องเพิ่นกำลังออก โอ้ย กล้องแม่ยุก็ได้ มื้ออื่นสิออกหลาย วันที่ 11 น่ะจะออกเยอะเลยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง กำลังออกแตกมะลุปลิ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งอีก เพิ่นออกมามื้อแรก เพิ่นออกมามื้อแรก เฮาก็เริ่มเลยค่ะพี่น้อง เริ่มเอาอาหารเข้าให้เพิ่นเลย เอาหญ้าเข้าไปเลยค่ะ เปีย แตกอยู่ทั่วทีป เฮ็ดจั่งใด เต้นขึ้นมือแม่ยุแม่ นี่ เอาไปแล้ว เอาเข้าหญ้า เข้าหญ้า ขึ้นหญ้า ไปเลย เอาหญ้าเข้าให้เลยค่ะ วันแรกก็ให้เลย อันนี้แม่ยุเลี้ยงเอง แม่ยุเฮ็ดเอง เลี้ยงเอง บ่ได้ไปถ่ายของไผ แม่ยุจะถ่ายทุกขั้นตอนให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เริ่ม เพิ่นเริ่มออกก็ให้เพิ่นกินเลยหญ้านี่ แตกออกเต็มแล้ว ผู้อยู่กอง อยู่กองผู้กระซับลับ เดี๋ยวแม่ยุสิให้ไปเบิ่งอีกคอก คอกนี้ คอกนี้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ หญ้า พี่น้องเบิ่งโลด เต็มหนึ่ง แม่ยุเพาะเองทั้งนั้น สั่งไข่นำเพิ่นก็จริงอยู่ แต่ว่าแม่ยุมาเฮ็ดเอง เพาะเอง กิน เพิ่นแล่น เพิ่นจะขึ้นมาหาแสงแดด อันนี้ตั๊กแตน 3 ขีดค่ะ อยู่ในนี่ ให้พี่น้องเบิ่งโลด หลายบ่ กำกึกพึก ทั้งพี้แฮงหลาย เดี๋ยว เต็มอยู่ เอา มดคือขึ้นของแม่ยุได้บาดนี่ โอเคค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบาดนี่ มื้อที่สองของการเกิด ตั๊กแตนเกิด กำลังออกของแม่ยุ การเพาะตั๊กแตนของแม่ยุออกดีบ่ดี เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย 10 วันเริ่มออก 10 วันถึง 11 วันเริ่มออก มื้อวันที่ 11 นี่จะออกเยอะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ออกหลายแล้วได้ พุ้นน่ะ แม่ยุบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพุ้น โตนั้นก็ได้ 10 มื้อแล้ว กำลังออก เพิ่นจะออกหน่อยๆ ค่ะพี่น้อง แม่ยุยังบ่ทันมีคอก คอกแม่ยุยังบ่ทันพอ แม่ยุกำลังขยายคอกอยู่ พาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งเพิ่นออก ออกใหม่ๆ เด้นี่ ออกมาปุ๊บ เฮาก็ให้หญ้าเพิ่นกินเลยค่ะ แต่ว่าข้อสำคัญพี่น้องเอ้ย อย่าให้ขุยมะพร้าว อย่าให้มันแห้งเด้อ เพราะว่าเพื่อเวลาเพิ่นดันโตเพิ่นออก เวลาเพิ่นดันโตเพิ่นออก แล้วไอ้คาบที่อยู่ในไข่เพิ่นน่ะ อยู่ในบ่อเพิ่นน่ะ เพิ่นออกยากเนาะ เนี่ย เบิ่งตัวอย่าง เพิ่น มันแห้งแล้วเพิ่นออกยาก เพิ่นจะตาย เอา นี่ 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 นี่พี่น้องเบิ่งตัวนี้ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะติดขาติดแข้งเพิ่น เพิ่นออกบ่ได้ เพิ่นก็สิตายค่ะ เนี่ยเพิ่นกำลังหม่นออก ก็เยอะแยะเลย กำลังดีดตัวออก ถ้าขุยมะพร้าวเราแห้ง เขาก็จะออกยาก ก็สิดีดด้องด้องขึ้นนั่นดิ กำลังหม่นออก เบิ่งคักๆ ตัวนี้ก็กำลังดึกดัก ดึกดัก ดึกดักขึ้นนี่ เนี่ย ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ค่ะ การออกของเพิ่น ออกมาเพิ่นก็สิดีดด้องโลด ไอ้สีขาวๆ นี่จะติดอยู่ที่ตูดเพิ่นค่ะพี่น้อง ติดอยู่ตูดเพิ่น เนี่ย ออกไปแล้ว กำลังหมุน เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้า บ่ค่อยมีแดด เพิ่นก็เลยออกยากแหน่จักหน่อย ดินมันบ่อบปานใด ออกหลายแล้วพี่น้อง ตามมันนี่ อยู่กำลังขยายเพิ่ม อันเป็นเงาน้อยๆ นะ บ่แม่นหยังเด้ ตั๊กแตนน้อยเด้ เพิ่นขยายไปทั่วเบิดเลย ออกมาก็กินปุ๊บ เดี๋ยวแม่ยุจะพาไปเบิ่งคอกอีกคอกหนึ่ง แม่ยุพาเบิ่งแล้ว ตอนในเพิ่นออกเมื่อวาน มื้อนี้ 2 อาทิตย์เต็มเป๊ะ พอดีแล้วค่ะ เบิ่งดูพุ้น ถ้าเพิ่นใหญ่ขึ้นมานี่แล้ว แม่ยุว่ากระสังแม่ยุน้อยโพดเด้นี่ แม่ยุ จังว่าแม่ยุกำลังเริ่มเฮ็ดกระสังให้เพิ่นเพิ่ม ที่อยู่ให้เพิ่นเพิ่ม ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังแรงใจให้แม่ยุวลีแชนแนลแหน่เด้อค่ะ ช่วงนี้พายุเข้าอากาศ จะว่าหน้าหนาวนี่สิเป็นจั่งใดแม่ยุก็ยังบ่รู้คือกันเด้อพี่น้อง เพิ่งจะเลี้ยง เว้าผิด นี่เป็นรอบที่สองของแม่ยุที่แม่ยุเลี้ยง แม่ยุเลี้ยงรอบแรกนะประสบความสำเร็จอยู่ค่ะ ไข่ 1 ขีดต่อตั๊กแตน 5 กิโล แต่สำหรับไข่มันนั่นแม่ยุบ่เอาหลาย เพราะว่าแม่ยุจับขาย 45 วันแม่ยุจับขาย มันก็เลยได้ไข่แค่ 5 ขีดค่ะพี่น้อง ได้ไข่แค่ 5 ขีดนะ แม่ยุถึงเอามาขยาย คนซื้อก็พอใจ คนขายก็แฮปปี้ อ้าว เบิ่งไกลบ่ได้ มันหลาย แม่ยุย้ายออกจากคอกที่แม่ยุเฮ็ดอยู่เฮือนแม่ยุ คอกนั่นนั่นบ่ดี แม่ยุก็เลยสิมาขยายมาพี้ เพราะว่าเป็นหยังจั่งว่าบ่ดี ใกล้คนนั่น คือเวลาเฮาฉีดยากันยุง หรือเฮาจุดยากันยุง เพิ่นมีกลิ่น และอีกอย่างแม่ยุมีแมว แมวน้อยก็สิมาจกเพิ่น เพิ่นก็สิเฮ็ดให้เพิ่นตาย เพราะว่าเพิ่นช็อก แล้วถ้ามีเด็กน้อยนี่ก็อย่าให้เพิ่นมาเล่นมาหยอก ช็อก ถ้าเด็กน้อยมาเล่น เด็กน้อยนี่เพิ่นจะเห็นตั๊กแตนเต้นไต่ขึ้นจั่งซี้แม่นบ่ เพิ่นสิสะออน เพราะว่าเฮาซูนนี่ เพิ่นก็สิหลุดลง เพิ่นตกใจตายเบิดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เกิดกับแม่ยุเอง สำหรับคลิปนี้แม่ยุวลีก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่ยุวลี Channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ